อ่ะกราบสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่รอปฏิทินไทยแลนด์เนาะรอบประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา ถึงวันของเราเต็มที่แล้วนะครับ ผมอยากจะบอกว่า ผมขอบคุณคอมเมนต์นี้จริงๆนะครับขอบคุณจากใจจริงเลยที่บอกว่ายืนยันอีกเสียงให้จริงครับ ใช่ครับผมให้จริง ผมให้จริงครับและเข้าจริงด้วย ใครที่ไม่เชื่อว่าผมให้จริง ๆ หรือว่าเข้าจริง ๆ พี่ครับกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ผมลงให้ก่อนถึงวันจริงอ่ะประมาณ ห้าถึงหก วันแล้ว พี่ไปดูได้เลยครับว่าผมให้จริงไหมและเข้าจริงไหมนี่ผมให้ดูผมให้ดูครับ นี่คือผลงานรอบที่มันผ่านมาและนี่ครับล่าสุด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ใครเล่นตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าใครที่ตัดเล่นตรงนี้ก็ได้เหมือนกันสำหรับรอบนี้นะครับ ผมจะเปิดชุดด้านบนให้ก่อนนะครับสำหรับรอบประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม ผมจะเปิดชุดด้านบนให้ก่อนนะแง้มๆให้เลย นี่ไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมเปิดให้เลย นะครับ ส่วนชุดด้านล่างนะครับ ใครที่รอชุดด้านล่างอยู่พี่ครับไม่ต้องรอ กดหน้าโปรไฟล์เข้ามารับได้เลยนะครับ สำหรับชุดด้านล่าง แดงๆอย่างนี้เลย วงๆแบบนี้เลย กดหน้าโปรไฟล์แล้วเข้ามารับในบ้านได้เลย นะครับ